อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะครับมาพบกันในช่วงตอนบ่ายนะณตอนนี้ก็เวลาบ่ายสองครึ่งแล้วนะครับแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันต่อเข้าสู่โค้งสุดท้ายในงวดประจำวันที่ หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่แล้วนะฮะก็ในคลิปนี้จะมีข้อมูลจากเลขวิ่งแอดหม่ำและก็เลขเด่นบนเซียนท่าทรายชุดเน้นสองชุดแอดปัญญานะฮะแล้วก็จะมีข้อมูลจากอาจารย์จีบันเลขเด่นบนแบบหกตัวด้วยนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ด้วยเนาะฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับอ่าก็เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลเลขเด่นสิบหน่วยล่างแบบสี่หลักสี่ตัวแอดปิมมี่นะฮะซึ่งแอดปิมมี่นี้นะครับผมให้เข้ามาแล้วห้างวดติดติดกันเลยนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งและเจ็ดทั้งหลักสิบและหลักหน่วยล่างในงวดใหม่นี้หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่จะมีเลขเด่นล่างศูนย์ หนึ่ง เจ็ดและเก้าเหมือนเดิมเลยนะครับผมใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากแอดปริมมี่สูตรเด่นสิบหน่วยล่างนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นสองตัวบนนะครับแอดสายน้ำเนาะก็หลุดจากกลุ่มไลน์อีกแล้วนะครับในคลิปนี้จะมีเลขเด่นบนให้มาที่แปดและเก้านะฮะให้มาที่แปดและเก้าชุดจับคู่สองตัวบนมีหก สอง สอง แปดนะครับเก้า สอง หก แปด เก้า หกและเก้า แปดก็หกตัวด้วยกันในงวดนี้นะครับ และก็มีชุดสามตัวบนนะครับก็เก้าชุดเหมือนกันมีสอง หก แปด สอง หก เก้า สอง แปด เก้า หก แปด เก้า ห้า หก เก้า ห้า แปด เก้า สาม แปด เก้า สอง สี่ แปดและสอง สี่ เก้า เก้าตัวเก้าชุดด้วยกันนะครับใครที่ติดตามของชุดเลขเด่นสองตัวบนและก็ชุดจับคู่สองตัวและชุดสามตัวก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ชุดบนแอดสายน้ำด้วยเนาะเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของเจ๊ฟองเบียร์นะครับซึ่งเจ๊ฟองเบียร์นี้ไม่เข้ามาต่อเนื่องหลายงวดเลยเนาะในงวดนี้จะเข้าชุดตรงๆก็ได้นะครับผมไม่แน่นอนซึ่งก็จะมีเลขชุดสามตัวบนชุดเดียวเน้นๆ มาที่เจ็ดสองเก้าชุดเดียวนะครับปังๆเน้นๆในงวดนี้ตัดได้เจ็ดสอง เจ็ดเก้าและสองเก้าเก้าสองนะครับใครที่ติดตามของเจ๊ฟองเบียร์นะครับผมก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากเจ๊ฟองเบียร์นะครับ เราจะไปต่อที่ข้อมูลของกลับละมาบอกแค่นี้แหละนะฮะซึ่งข้อมูลเจ้านี้แอดก็ไม่เห็นงวดที่ผ่านมาเนาะเพิ่งจะเห็นงวดนี้เป็นงวดแรกก็เลยจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้นะครับจะเป็นเลขวิ่งบนล่างให้มาที่สามเน้นๆตัวเดียวในงวดนี้นะครับ และก็มีชุดจับคู่สองตัวบนล่างเนาะมีเก้าห้า เก้าสี่ เก้าสาม และเก้าศูนย์และเลขเน้นในงวดนี้จะเป็นห้าสามลอยลำเน้นๆในงวดนี้ชุดเดียวนะครับใครที่ติดตามของกลับละมาบอกแค่นี้แหละก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในวันหน้านะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากกลับละมาบอกแค่นี้แหละนะครับไปต่อเลยกับข้อมูลของแต้มล่างและสิบหน่วยบนแอดสตางค์ทั้งสองสูตรนี้งวดที่ผ่านมาให้เข้าทั้งหมดเลยนะครับเข้าแต้มล่างจะเป็นแปดล่างออกหนึ่งเจ็ดเนาะ และนอกจากนี้นะครับผมให้เข้าทั้งหลักสิบและหลักหน่วยบนหกและก็หนึ่งงวดที่ผ่านมาก็บนออกแปดหกหนึ่งเนาะในงวดล่าสุดนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่ให้มาที่ แต้มล่างจะมีเจ็ดนะครับเก้า ศูนย์และหนึ่งนะครับแล้วก็เลขเด่นสิบหน่วยบนให้มาที่เจ็ด ศูนย์ แปดและเก้าในงวดนี้เหมือนกันนะครับ ใครที่ชอบเนาะก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากทั้งแต้มรวมล่างและเลขเด่นสิบหน่วยบน แอดสตางค์ด้วยนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของชุดบนนะครับชุดบนแอดพิมพิสาหรือว่าแอดมินเล็กนั่นเองงวดที่ผ่านมาก็หลุดในงวดนี้เราก็มาตามต่อกันเนาะจะมีชุดสองตัวบนนะครับสิบสองชุดด้วยกันมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกเจ็ด หกแปดและหกเก้าในงวดนี้ชุดเน้นบนมีศูนย์หก หนึ่งหก ศูนย์ห้าและหนึ่งห้านั่นเองนะครับเลขเด่นสิบหน่วยบนวางมาที่ห้าและหกนะครับตามสูตรเลยของแอดพิมพิสาหรือว่าแอดมินเล็กนะครับใครที่ชอบก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากแอดมินเล็กด้วยนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของเงินเทวดานะฮะซึ่งเจ้านี้ใบนี้งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับ อ่าในงวดนี้เราก็มาตามต่อเนาะ ในงวดนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่จะเป็นเลขวิ่งบนให้มาที่ห้าตัวเดียวชุดสามตัวที่เป็นชุดเน้นในงวดนี้เป็นศูนย์ แปด ห้าตัดได้แปด ห้าและศูนย์ ห้านะฮะชุดรองสามตัวบนมีศูนย์ เจ็ด ห้า สอง สาม เจ็ด สี่ เก้า สามและห้า แปด สามในงวดนี้เหมือนกันนะครับเลขวิ่งล่างก็จะเป็นเลขวิ่งล่างเก้าตัวเดียวนะครับชุดชุดเลขเด่นล่างนะครับผมมีเก้าศูนย์ เก้าสองและเก้าสามเลขชุดกันบนล่างนะครับผมมีศูนย์ สาม ศูนย์ อ่า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่และแปด สามใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟเอาไว้นะครับผมตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากเงินเทวดาด้วยนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นบนทุกๆหลักนะฮะอาจารย์จีบันเจิดนะครับอาจารย์ท่านนี้งวดที่ผ่านมาก็บางงวดไปเข้าชุดสีฟ้าและบางงวดไปเข้าชุดสีเหลืองเนาะซึ่งงวดที่ผ่านมาเข้าชุดสีฟ้าเข้าแปดหลักร้อยของสามตัวบนนะครับผมในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่จะมีชุดเลขเด่นบนชุดสีเหลืองให้มาที่ แปด สี่และเก้าและชุดสีฟ้าให้มาที่ศูนย์ เก้าและห้าทั้งสองชุดนี้ให้ชนเลขเด่นบนเก้าตัวเดียวนั่นเองนะฮะก็ใครที่ติดตามของเลขเด่นบนอาจารย์จีบันนะครับผมก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์จีบันนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของชุดเน้นสี่ชุดบนล่างแอดปัญญานะฮะซึ่งชุดนี้เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับให้เข้ามาตั้งแต่งวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่เลยงวดนั้นเข้าสี่ห้าไปลงล่างสี่ห้าตรงๆเนาะและในงวดล่าสุดนี้วันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกสี่เข้าหนึ่งเจ็ดนะฮะไปลงล่างเหมือนกันนะครับหนึ่งเจ็ดตรงๆเนาะและในงวดใหม่นี้หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่ชุดเน้นบนมีสี่เจ็ดและเจ็ดสี่ชุดเน้นล่างให้มาที่หนึ่งสามและสามหนึ่งทางที่ดีให้ซื้อกันบนและกันล่างด้วยนะครับก็จะดีเลยใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ปัญญาชุดเน้นสี่ชุดบนล่างนะครับ และข้อมูลต่อไปจะมาจากข้อมูลเลขเด่นบนเซียนท่าทรายและเลขวิ่งแอดหม่ำนะซึ่งปกติแล้วทั้งสองชุดนี้จะมาพร้อมกันงวดที่ผ่านมาเลขเด่นบนเซียนท่าทรายเข้าหกหลักสิบและให้เข้าแปดหลักร้อยและยังไม่หมดนะฮะเข้าเลขวิ่งของแอดหม่ำด้วยเข้าเจ็ด หลักหน่วยของชุดล่างและให้เข้าแปดหลักร้อยเหมือนกันนะฮะอ่าในงวดใหม่นี้หนึ่งกรกฎาคมสอ องห้าหกสี่ จะมีเลขเด่นบน เซียนท่าทราย แปด รอง ห้า ในงวดนี้เลขเด่นบน แปด รอง ห้า และนอกจากนี้จะเป็นเลขวิ่งของแอดหม่ำนะฮะให้มาที่เลขวิ่งบนล่าง หก และ เจ็ด นะฮะเอาล่ะใครที่ติดตามของเลขวิ่งทั้งสองชุดนี้มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากทั้งสองชุดนี้ทั้งเลขวิ่งบนเซียนท่าทรายและเลขวิ่งบนล่างแอดหม่ำด้วยนะครับ